สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด ฤๅษีโผล่ทำนายไม่เกิน7วันจับฆาตกรฆ่าชมพู่ร้องคำรามลั่นบ้านหนีไม่พ้นแน่จากกรณีน้องชมพู่อายุ3ปีสูญหายจากบ้านพักที่อำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารตั้งแต่วันที่11พฤษภาคม63จนไปพบศพกลางป่าบนเขาภูเหล็กไฟห่างจากบ้าน5กิโลเมตรกระทั่งผลชันสูตรจากโรงพยาบาลตำรวจพบบาดแผลที่อวัยวะเพศขณะที่ตำรวจกำลังเร่งหาหลักฐานเพื่อตรวจหา DNA แฝงล่าสุดทีมข่าวเดินทางมาที่บ้านกกอกหมู่ที่2ตำบลกกตูมอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารที่บ้านพักของน้องชมพู่เวลาประมาณ 15 นาฬิกามีพ่อปู่ฤาษีหนวดขาวผมยาวเดินทางมาที่บ้านและมานั่งพูดคุยกับน้าชายและน้าสาวของน้องชมพู่บอกว่าอยากมาช่วยตามหาคนร้ายเช่นกันทีมข่าวจึงได้เข้าไปพูดคุยด้วยพ่อปู่ฤาษีมณีโชติศิวเทพกล่าวว่าตนจุติลงมาจากพระพุทธโคดมเพื่อสานต่อทำหน้าที่ของพระพุทธเจ้าซึ่งเหล่าหมอทรงหมอธรรมหากเปรียบเทียบจะเป็นแค่พวกลูกศิษย์ตนเท่านั้นวันนี้ตนก็เดินทางมาจากปากช่องจังหวัดนครราชสีมาจะมาเบิกฤกษ์เบิกชัยเพื่อช่วยตามหาเสื้อของน้องชมพู่และช่วยตามหาคนร้ายด้วยเมื่อพ่อปู่ฤาษีมาถึงสักพักได้ทำพิธีที่บ้านนางจุไรพรน้าสาวของน้องชมพู่พ่อปู่ฤาษีได้ให้นางจุไรพรจุดธูปและปักธูป21ดอกที่โคนต้นมะม่วงหน้าบ้านเพื่อบอกเจ้าที่เจ้าทางก่อนเริ่มทำพิธีจากนั้นให้นำกระถางใบใหญ่ใส่ทรายมาเกือบเต็มเพื่อให้หลวงปู่ทำพิธีปัดเป่าโดยจุดธูปลงกระถาง9ดอกและ16ดอกจากนั้นก็สวดมนต์ของฤาษีพ่อปู่ฤาษีได้ทำพิธีสวดมนต์อยู่นานและมีจังหวะที่ฤาษีหัวเราะขึ้นมาเสียงดังจนน่าตกใจและพูดขึ้นว่ากูจะไปตามมันมามึงอยู่ไม่เป็นสุขแล้วสร้างเวรสร้างกรรมมึงคิดว่าจะทำน้องเขาได้อย่างเดียวเหรอไม่งั้นกูไม่มาหรอกทั้งนี้คนร้ายเป็นพวกที่สามารถใช้เดรัจฉานวิชาผิวคล้ำนำน้องไปเพื่อสังเวยทางไสยศาสตร์ต้องการมีอิทธิฤทธิ์ต้องการมีเวทมนต์จึงสังเวยน้องชมพู่ด้วยการทำพิธีทางไสยศาสตร์คนร้ายตอนนี้คิดมากแล้วเพราะอยากออกจากพื้นที่ก็ออกไม่ได้ไม่มีความสุขแล้วอายุไม่ถึง40ปีซึ่งคนร้ายยังซ่อนเสื้อไว้ด้านบนภูเขาไม่ได้ซ่อนไว้ในถ้ำแต่ซ่อนไว้ที่ลานกว้างไม่ไกลจากจุดพบศพน้องชมพู่รู้แค่ว่าไม่ไกลและคนร้ายได้ฝังเอาไว้ใต้พื้นธรณีนอกจากนี้พ่อปู่ฤาษียังบอกอีกว่าคนร้ายมาอุ้มน้องไปและได้เดินเร็วๆออกจากบ้านไปในเส้นทางตรงข้ามป่ามันสำปะหลังทะลุออกไปสวนยางพาราและเดินขึ้นเขาไปทันทีคาดว่าจะมีข่าวดีใน 5-7 วันนี้หลังเสร็จสิ้นพิธีพ่อปู่ฤาษี ย้ำว่าต้องรอให้ธูปในกระถางไหม้หมดเสียก่อนตนจะไปเดินหว่านทรายในกระถางตามบ้านตามถนนเพื่อเปิดทางช่วยเจ้าหน้าที่ตำรวจจากนั้นเมื่อธูปไหม้จนหมดกระถางแล้วพ่อปู่ฤาษีได้เดินนำทรายมาโปรยที่หน้าบ้านของน้องชมพู่และเดินไปตามถนนเดินตรงไปในป่าทันทีและโปรยทรายไปตลอดทางสาเหตุที่คนร้ายต้องเดินตรงเข้ามาในป่ามันสำปะหลังเพราะหากเลี้ยวซ้ายไปทางสวนยางพาราอาจจะเจอคนและไม่สามารถหลบได้ซึ่งพ่อปู่ฤาษีได้โปรยทรายมาจนหมดกระถางซึ่งก็สิ้นสุดสวนมันสำปะหลังของชาวบ้านพอดีนอกจากนี้ฤาษียังได้เจิมบ้านน้าของน้องชมพู่และบ้านของน้องชมพู่เพื่อให้โชคให้ลาภกับคนในบ้านจะได้โชคดีกันทั่วหน้าทีมข่าวยังได้พูดคุยกับนายอนามัยนางสาวิตรีวงศรีชาพ่อแม่ของน้องชมพู่เปิดเผยว่าตนมาไม่ทันตอนที่ฤาษีทำพิธีแต่มาทันตอนที่เขียนยันที่ผนังบ้านโดยช่วงหลังมีคนเดินทางมาเยอะการที่มียันมีหมอดูมาที่บ้านตนตนก็ไม่ได้ว่าอะไรก่อนกลับฤาษีมาบอกตนว่าน้องชมพู่ได้สลบไปตั้งแต่ในสวนยางพาราแล้วก่อนที่จะถูกอุ้มขึ้นภูเขาไปและตนก็คิดว่าสิ่งที่ฤาษีพูดอาจจะเป็นไปได้วันนี้ฤาษีก็มีการเขียนยันใส่ผนังบ้านและบอกว่าต่อไปนี้ครอบครัวนี้จะโชคดีและอีก 5-7 วันอาจจะมีเรื่องดีหรือไม่ก็5วันต่อจากนี้ก็จะมีข่าวดีอาจจะไม่ถึง7วันด้วยซ้ำแต่ตนก็ไม่ได้หวังว่าจะต้องเกิดภายใน 5-7 วันต่อให้ผ่านเป็นเดือนก็รอได้เพราะตนเชื่อใจในเจ้าหน้าที่ตำรวจขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณค่ะ